อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันในวันศุกร์นะครับ บี ที Channel ของเรานะครับฟุตบอล ก่อนที่จะสุดสัปดาห์วันนี้ก็มีลงทำการแข่งขันกันเพียบเลยนะครับมีทั้งเอ่อลีกฝรั่งเศสลาลิก้าสเปนบุนเดสลีกาเยอรมันแล้วก็ วันนี้นี่มีฟุตบอลชิงแชมป์แห่ง เอ่อเอเชียนะครับชุด ยู ยี่สิบสาม นะฮะซึ่งออสเตรเลียจะเจอกับอินโดนีเซียมันก็มีบทวิเคราะห์เกิดขึ้นมากมายว่าออสเตรเลียตอนแรกเนี่ยคิดว่าการมาอยู่ในทวีปเอเชียแล้วจะหมูนะครับทั้งคัดบอลโลกทั้งอะไรแต่จริงๆแล้วกลายเป็นว่าเจอทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยสอนบอลไปหลายครั้งยังมีจีนอีกนะครับวันนี้เจอกับอินโดนีเซียครับแล้วบอกเลยว่าเล่นหนึ่งทุ่มนะ การเจอกับบอลเด็กนะฮะ ยู ยี่สิบสาม อะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมว่ายากที่จะมาขี่กันนะครับวันนี้ผมมองว่าทางฝั่งของออสเตรเลียจะเสมอกับอินโดนีเซียหรือเต็มที่เต็มที่ก็ชนะแค่ลูกเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หนึ่งทุ่มตรงครับอินโด ไม่แพ้ออสเตรเลียครับในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ เอเชีย ยู ยี่สิบสาม นะครับเมื่อวานก็ลืมไปเมื่อวานก็นาโปลีก็เอาชนะไปได้ตามคาดนะครับแต่ว่าแอตเลติโกมันเสมอครับเซ็งเลยเสมอ สองสอง ทั้งนั้นนะฮะทีมตรามีของเสี่ยซิเมโอเน่นะครับอ่ะเมื่อกี้โอเคชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ออสเตรเลียไม่ง่ายเจอกับอินโดนีเซียนะครับผมไปที่ทางฝั่งของเอ่อฟุตบอล ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษแล้วกันครับมีเกมใหญ่ก็คือ Queen's Park Rangers เจอกับ Nottingham Forest ครับ Nottingham Forest ปีนี้ยังฟอร์มไม่ดีอยู่นะครับจะขึ้นชั้นหลายครั้งหลายครั้งหลายครั้งแล้วยังขึ้นไม่ได้หลังๆก็เลยแผ่วปลายลงมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับวันนี้การเจอกับ คิว พี อาร์ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับผมดูทรงแล้ว คิว พี อาร์ จะชนะ Nottingham Forest ได้หนึ่งลูกนะครับแล้วลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้เปเชมั่นใจได้เลยจะถล่มลีลได้และลีโอเนลเมสซี่จะมีประตูนะครับเพราะฉะนั้นสามคู่นี้ครับทางฝั่งของ บี ที Channel ของเรา เอ็ม เอ็ม แปด แปด นิว ดอท คอม นะฮะ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียครับ ออสเตรเลียหนึ่งอินโดนีเซียหนึ่ง ยู ยี่สิบสาม นะครับ ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ Queen's Park Rangers สอง Nottingham Forest หนึ่งและทางฝั่งของ ลีกเอิงฝรั่งเศสเปเชถล่มลีล สามศูนย์ และเลโอเนลเมสซี่ยิงประตูได้สักทีหนึ่งในลูกแรกของลีกเคยยิงมาแล้วแต่เคยยิงแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองสามคู่นี้จัดไปครับ บี ที Channel ของเราส่วนใครอยากตามประเด็นเรื่องคริสเตียโนโรนัลโดนะครับคุณรู้หรือเปล่าว่าภรรยาเขาเนี่ย เพิ่งจะมีลูกจริงๆแล้วเป็นเพียงแค่คนที่สองจาก จากเดี๋ยวก่อนนะตั้งท้องครั้งที่สอง ทั้งที่จริงๆแล้วนะฮะมันมีข่าวประเด็นคือเขาไปเคยไปจ้างอุ้มบุญอยากรู้เป็นยังไงไปติดตามได้ใน TikTok search หาชื่อผมป๊อปวีระพลได้ใน Google ขอบคุณครับ